สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตแบบบ้านๆนะคะ คุณป้าภาษาสี่ค่ะ วันนี้นะคะ ป้าอยู่นี่นะคะ วัดดานพระอินทร์ค่ะ วันนี้นะคะมาถึงมาถึงที่วัดดานพระอินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอให้ลูกหลานได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ขออนุญาตลง YouTube นะคะ อ่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่นะคะ เป็นสถานที่วัดดานพระอินทร์นะคะ สถานที่ที่สวยงามมากเลยนะคะ อลังการมากเลยคือมาถึงนะคะพอได้เห็นสถานที่นะคะ แล้วก็ขนลุกมากเลยอะ่ะ วันนี้ป้ากับยะกับเพื่อนๆนะคะ จะมาจำศีลที่นี่นะคะ มาถือศีลนะคะ ถือศีลแปดกันนะคะ ที่นี่สองวันสองคืนนะคะ
วันนี้มาถือศีลแปด
ตอนนี้นะคะกำลังรอรับศีลแปดนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นศาลาแล้วนะคะ รอรับศีลแปดนะคะ
มุนิราชสา สุนันโต สักขาโม ทันทัง สักเค กาเม จารุ เป เท เรสิขรตเต จา
ตอนนี้ทำวัดเช้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเวลาเช้าอยู่เลยค่ะ ประมาณหกโมงนะคะ มามาถือศีลครั้งนี้นะคะ โชคดีมากเลยนะคะ เป็นวันพระค่ะ ได้ทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ ตอนเช้า
เลยค่ะแม่ทีอยู่กับแม่ที
ค่ะช่วง ถือศีลนะคะอยู่ที่วัดนะคะเราก็มีกิจกรรมนะคะ
วัดดานพระอินทร์
กิจกรรมร่วมกันนะคะก็มีอะไรก็ช่วยก็ช่วยกันไปนะคะ
สิบสองแล้วกันเนาะแม่เนาะ
เป็นวันนี้ก็มานั่งร้อยพวงมาลัยนะคะ เพื่อที่จะไปถวาย หลายๆจุดนะคะ
ค่ะองค์
หลายๆองค์นะคะที่อยู่ในวัดนะคะ
องค์ ช้างเอราวัณนะคะ
แม่พูดสิแม่มีองค์ไหนบ้างคะ
องค์ช้างเอราวัณกับพระอินทร์ค่ะแล้วก็
อ๋อให้แม่ว่าบ่
พ่อปู่
ค่ะเพราะหนูไม่รู้ค่ะว่ามีองค์ไหนบ้างที่จะที่เราจะถวายนะ
แต่เราเห็น
พ่อปู่
คะ
โอ้จะถวายพ่อปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
พ่อปู่จิตรราช
ค่ะ
พระเจ้าศรีวงศา
ค่ะ
ปู่ศรีสัตตาปู่ชัยแก้ว
ค่ะ
ปู่เพชรพระทา
ค่ะมีหลายองค์นะคะ
โอ้มีหลายๆองค์นะคะ
ค่ะมีหลายองค์นะคะท่าน มาดูแลเนาะ
ค่ะค่ะแม่
มาดูแลคุ้มครองอ่าลูกศิษย์ลูกหานะคะที่มาทำบุญนะคะ
พ่อค่ะ ค่ะ
ที่มาทำบุญที่นี่นะคะก็ ตอนนี้นะคะกำลัง สร้างนะคะสร้างเจดีย์นะคะแล้วก็อยากได้ แรงศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆนะคะมาช่วยกัน มาช่วยกันสร้างนะคะ
สร้าง เออโอเค
โอเค กิจกรรมยาม ยามยามกลางวันนะคะเราทำวัดเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนแล้วก็มาช่วยกันทำกิจกรรมนะคะ
เดินจงกรมนั่งสมาธิ